างแพ่งบ่จะเสียหายทางแพ่งเขาก็ฟ้องร้องได้ในรายการเขานั่น ไปอ้างตัวทีทั่วแดนว่าเจ้าของรายการเขายินยอมให้มาออกรายการจะต้องนั่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขียนสคริปต์ให้เว้าเลย ฟอกขาวเอาง่ายๆซะ เจ้าของรายการเขาบ่ฮู้เรื่องเขาก็ให้ทนายไปแจ้งความแล้ว ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนแล้วบาดนี้ถ้ามีการแจ้งความ ความผิดฐานฉ้อโกงเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับ จะต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้คือ3เดือนนับแต่ฮู้ว่ามีการกระทำความผิดและฮู้ว่าไผเป็นผู้กระทำความผิด3เดือน ครับต้องไปแจ้งความเห็นบ่ อันพระเอกรูปหล่อนี่ก็โอ้ เราก็อ้างว่าคลิปตัดต่อ ผมฟังมึงแล้วมันบ่ตัดต่อหรอกครับของจริงเลยล่ะ ท่านจะอ้างว่าท่านทำมาหากินท่านมีบริษัทในการโปรโมทงานหรือ พาเขาไป ออกรายการประชาสัมพันธ์ นั่นนี่นู่นยังก็ตามแต่ฟังแล้วมันฟังบ่ขึ้นนะครับ มันบ่แม่นเรื่องกรรโชกเด้อครับ กรรโชกมันต้องมีการข่มขู่หยังเขานำนี่เขา อ้างนะครับ สามารถติดต่อวิ่งเต้นได้เห็นบ่ล่ะ ถ้าเฮาไปเว้าแบบนี้แล้วเขาอัดเทปไว้เฮาแย่เด้ครับ สิแล่นตำรวจให้แล่นนั่นแล่นนี่ให้อย่าไปหาเว้าครับอย่าไปเฮ็ดผิดกฎหมายไปอ้างแอบอ้างนะ เดี๋ยวนี้มันแฮงอัดเทปอัดคลิปเวลาคุยกันสนทนากัน เรียกเงินเรียกทองกันทางโทรศัพท์อีกฝ่ายนึงเขาอัดไว้เลยแล้วครับเขาก็สิซัว โทรมาปุ๊บเขาก็อัดเทปเลย แต่มานั่งคุยกันบางเทื่อยังบ่กล้าอัดเด้มีโทรศัพท์มือถืออัดเทปบ่ครับแต่อัดเทปบ่คุยเด้อเอาโทรศัพท์มาวางไว้กดปิดซะก่อนจังคุยกันเห็นบ่มันก็บ่มีหลักฐาน แต่บางเทื่อก็มีแอบอัดอีกก็มี เอาเสื่องไว้ในกระเป๋ากางเกงเอาไว้หม่องขาหนีบยังก็มีเด้อัดไว้เห็นบ่แล้วก็มาเปิดเผยแล้วก็มาแบล็กเมล์กันแล้วก็เอามาฟ้องร้องกัน ความรับผิดทางอาญาก็จะเกิดขึ้นความรับผิดทางแพ่งก็จะเกิดขึ้น มื้อนี้ก็เลยจะเว้าเรื่องความรับผิด ทางแพ่งและก็ทางอาญา ครับ แพ่งอาญามันคนละส่วนคนละอย่างนะครับแต่ว่ามันก็เป็นความรับผิดคือกัน ที่นี่ความรับผิดทางแพ่ง มันก็เป็นเรื่องของส่วนมากก็เป็นเรื่องของเอกชนก็เอกชนเป็นต้นว่ากู้ยืมเงินกัน แล้วก็บ่จ่าย เงินต้นเขาบ่จ่ายดอกเบี้ยเขาเฮียเขาบ่ใส่หนี้เขาอ่ะหรือซื้อขายกันเอาเงินเขามาบ่ส่งของให้เขา รับปากเขาจะส่งสินค้าให้ก็บ่ส่งเงินเอามาแล้วเขาโอนให้แล้วมัดจงมัดจำก็บ่คืนเงินเขาส่งของบ่ได้ของเบิดของบ่มีจังซี่ แม่นบ่ครับเรื่องเช่าซื้อ รถซื้อลาเขาบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆกันบ่เช่าซื้อรถเขาแล้วก็บ่จ่ายงวดเขา ความรับผิดทางแพ่งก็เกิดขึ้นแล้วเขาเสียหายที่เขาเอารถมาขายเขาอยากได้เงิน ค่าเช่าซื้อจากท่านท่านจ่ายเบิดครบแล้วเขาก็จะโอนให้ท่าน ไปเช่าบ้านเขา <coughs> ค่าเช่าบ้านเขาบ่จ่ายเขาอยู่บ้านเขาฟรี3 เดือน 5 เดือน เขามาทวงก็เซย บัดทีนี้แล้วก็ถิ่มขยะไว้เต็มห้องเลย <laughs> แล้วก็หนีไป เจ้าของบ้านเป็นลมเลยเข้าไปขยะเต็มห้องเลย นี่เขาเสียหายแล้ว ความรับผิดทางแพ่งเกิดขึ้นเด้ ถ้าเขาไปเรียกร้อง แต่ถ้าเขาบ่สนใจก็จบไป เห็นบ่ครับ ทางแพ่งก็เป็นเรื่องของเอกชนกับเอกชน แต่ว่าบางกรณีก็มีอยู่ครับ ที่ท่านไปเฮ็ดแบบนี้ปุ๊บ ถือว่ารัฐเสียหาย รัฐก็จะมาเรียกร้องค่าเสียหายจากท่าน ในทางแพ่งครับ เป็นต้นว่าเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายป่าไม้นี่ครับ ท่านไปตัดไม้ทำลายป่าจังซี้ เห็นบ่ ท่านเอารถไปขนไม้จังซี้ครับ เขาให้ท่านเสียเงินให้เขานำเด้ หลวงน่ะ ทางป่าไม้เรียกร้อง เวลาเขาฟ้องท่านแล้ว ให้ท่านติดคุกพร้อม แล้วก็เรียกเอาเงินค่าเสียหายเขาอีกอะ ทางป่าไม้อะ เห็นบ่ครับ นี่คือความเสียหายในส่วนที่มันเป็นทางแพ่งนะครับ ทีนี้คดีถ้ามันเกิดขึ้นปุ๊บ ท่านจะไปไสล่ะครับ ท่านก็ต้องไปฟ้องศาลแล้ว ฟ้องศาลเจ้าบ่ได้เด้อครับ ศาลไคฟงก็บ่ได้ ต้องไปฟ้องศาลที่ท่านครับ อยู่ในเขตอำนาจ หรือมูลคดีเกิด หรือสัญญามันเกิด ก็ต้องไปเบิ่งอีก ว่าจะฟ้องศาลใด แม่นบ่ครับ ทางแพ่งนะครับ ถ้าคดีมันบ่เกิน 300,000 ทุนทรัพย์บ่เกิน 300,000 ก็ไปฟ้องศาลแขวง ศาลแขวงก็คือศาลน้อยลง แม่นบ่ครับ ถ้าศาลจังหวัดก็ศาลใหญ่ขึ้นมา ถ้าศาลแพ่งก็อยู่กรุงเทพฯ ศาลแพ่ง ท่านก็เบิ่งว่ามันอยู่ในเขตใด ที่เขาจะรับฟ้องท่าน แต่ฟ้องผิดฐานเขาบ่ ฟ้องผิดศาลเขาบ่พิจารณาให้ท่านเด้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ เขาก็สิยกฟ้องหรือจำหน่ายคดี ท่านต้องมาฟ้องให้มันถูกศาล ท่านต้องเบิ่งก่อนว่าเรื่องมันจะอยู่ศาลใด แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮาฮู้แล้วเฮาก็ไปฟ้อง เมื่อฟ้องแล้วปุ๊บ แม่นบ่ล่ะครับ เขาก็ส่งหมายให้จำเลย จำเลยจักคนล่ะ สองคนสามคนว่าไป เป็นต้นว่าเรื่องเช่าซื้อก็มีจำเลยก็คือ จำเลยที่หนึ่งคือผู้เช่าซื้อ ผู้ที่สองก็คือผู้ค้ำประกัน ก็ส่งหมายให้ทั้งสองคนนี่ ในหมายก็จะมีมื้อนัดให้มาศาล เทื่อแรกก็มาไกล่เกลี่ยก่อน อ้าว คุยกันก่อน สิผ่อนเขาบ่ หรือสิคืนรถเขา หรือจั่งใดว่ามา ถ้าคุยกันได้จบ เฮ็ดสัญญาประนีประนอมยอมความกันจบ ก็ใช้หนี้เขาไปเป็นรายเดือน ผ่อนเขาบ่ หรือสิจ่ายสองงวดซะ สมมุติว่าเป็นหนี้เขา 100,000 จ่ายงวดละ 50,000 สองงวด จบ นี่คือทางแพ่ง ถ้าตกลงกันได้ก็บ่มีหยังครับ ส่วนมากก็เจรจากันเรื่องทางแพ่ง คุยกัน เงินต้นจ่ายเขาคืน ดอกเบี้ยลดให้ ลดให้ แม่นบ่ล่ะ ร้อยละ 15 เอาร้อยละ 7 จังซี้ กฎหมายบ่ให้เกินร้อยละ 15 ต่อปี คันเกินน่ะมีความผิดนะครับ ลดให้กันหรือเงินลดต้นให้ก็ได้ 300,000 เอาแค่ 250,000 เอาดอกเบี้ยบ่เอาอีกให้ผ่อน ให้แล้วเสร็จภายใน2 ปีเฮ็ดสัญญาปฏิบัตินอมยอมความว่าไว้จบครับ นี่ ท่านก็ผ่อนเขาที่ละบาทนี่ตามสัญญาผ่อนเขานี่คือความรับผิดทางแพ่งท่านก็ต้องผ่อนผ่อนผ่อนมันเข้าไป ที่ถ้าท่านบ่ผ่อนเขาผิดสัญญา วันนี้ประนอมยอมความที่เฮ็ดไว้ต่อหน้าศาลนะครับ มันบ่คือผิดสัญญาเฮ็ดไว้ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเด้ ต่อหน้ากำนันเด้ ศาลนี่ผิดสัญญาปุ๊บเขาบังคับคดีเดี๋ยวทันทีเลยเพราะว่าในสัญญาประนีประนอมยอมความเขาเขียนไว้แล้ว ผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งถือว่าผิดนัดทั้งเบิด โจทก์บังคับคดีได้ทันทีเลยเขาบ่ต้องไปฟ้องศาลใหม่เห็นเมื่อยตะตุ่มเลย บังคับคดีเลยครับ ออกหมายบังคับคดีเลย ที่นี่ถ้าเอิ้นมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันแล้วโอ้จำเลยสู้คดี ครับเอายื่นคำให้การศาลก็ต้องมาสืบพยานในบัด ส่วนมากก็สืบพยานฝ่ายโจทก์ก่อนไปสืบพยานฝ่ายจำเลย ครับสืบแล้วปุ๊บเห็นไหมครับ ตัดสิน ถ้าโจทก์ชนะ เขาก็เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาผู้เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาก็มีความรับผิดทางแพ่ง จะต้องเอาเงิน มาจ่ายให้เขาหรือ ถูกบังคับตาม คำพิพากษาเป็นต้นว่าเขาฟ้องให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วออกไปจากที่ดินเห็นบ่ศาลก็ให้ออกไป ให้จำเลยออกไปจากที่ดินของเขาให้รื้อถอนทรัพย์สินออกไปนำเห็นบ่ครับ ความรับผิดของท่านก็คือ ออกไป จากที่ดินเขา รื้อสิ่งปลูกสร้างของท่านออกไป เห็นบ่ นี่คือความรับผิดทางแพ่งที่ศาล ผู้ตัดสินคดีผู้พิพากษาเขาตัดสินแบบนี้ตาม คำเบิกความตามพยานหลักฐานต่างๆถ้าท่านชนะจำเลยชนะ ศาลยกฟ้องก็บ่ต้องรับผิดหยังก็ย่างสง่าผ่าเผย กลับบ้านแบบมีความสุข ช่ำไปเลย นะบ่ล่ะแต่ว่าถ้าท่านมีความผิด ตามมูลคดีนะครับ ความรับผิดทางแพ่งเกิดขึ้น ครับ ลูกหนี้จะไปจ่ายก็ได้เมื่อศาลตัดสินแพ้เพื่อก็จ่ายเลยก็จบครับ หรือถ้าบ่จ่ายกอดเอิกเซยอยู่ เขาก็จะมาฟ้องร้องท่านแล้วครับ มาฟ้องร้อง บ่แม่นมาฟ้องร้องแม่ท่านบ่จ่ายเขาว่าบังคับคดีบัดนี้เว้าผิดว่างั้นมายึดทรัพย์ท่านไปขายทอดตลาดออกหมายตั้งเจ้าพนักงาน ยึดทรัพย์ ของท่าน ขายทอดตลาดเงินมาชำระหนี้เขาอะครับเห็นบ่ความรับผิดทางแพ่ง หรือท่านขับรถไปชนท้ายเขา รถเขาพังเพแล้วท่านก็บ่ซ่อมให้เขาบ่จ่ายค่าเสียหายหยังให้เขาเขาก็ไปฟ้องศาล เรื่องละเมิด เรื่องละเมิด บ่ว่าท่านจะจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็แล้วแต่ไปตำท้ายรถเขา รถเขาเสียหายแล้วท่านบ่จ่ายค่าสินไหมทดแทนให้เขาเลย เขาไปฟ้องศาล ค่าเสียหายเขาฟ้องร้องซะว่า 50,000 รถเขาพังเพ ท่านก็สู้ ว่าท่านบ่ได้ละเมิด เขาถอยมาชนท่านเอง สมมุติท่านสู้ไป สุดท้ายแล้วศาลตัดสินแล้วแพ้ ความรับผิดทางแพ่งก็คือ 50,000 เป็นเรื่องละเมิด ท่านก็ต้องจ่ายเขาด้วยครับ เพราะเขาเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ถ้าคดีถึงที่สุดปุ๊บ เขาบังคับคดีได้เลย ถ้าท่านบ่จ่าย ถ้าท่านเอาเงิน 50,000 ไปจ่ายเขาจบ หรือต่อรองกันได้ว่า โอ้ย 50,000 ผมขอจัก 30,000 ซะ ผมจ่ายสดเลย ศาลตัดสินแล้วเด้ ให้ท่านจ่ายเงิน 50,000 แต่เฮาไปขอว่าขอ 30,000 ได้บ่ กำเงินไปเลย เจ้าหนี้ก็ใจดี อ่ะ จ่ายเทื่อเดียวเด้อ 30,000 จบเลย ก็จบครับ ก็เฮ็ดบันทึกกันไว้ ว่าได้รับเงินครบถ้วนบ่ติดใจแล้ว ชำระหนี้ครบถ้วนแล้ว 30,000 จบ ความรับผิดทางแพ่งก็มลายหายไป ท่านก็ไปหาก่อหนี้ใหม่บาดนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะไปฟ้องร้องทางแพ่งมีอายุความนะครับ 2 ปี 5 ปี 10 ปี อายุความสูงสุดทางแพ่งคือ 10 ปีครับ ท่านก็ไปเบิ่งเอาว่าเรื่องเช่าซื้ออายุความจักปี เรื่องซื้อขายอายุความจักปี เรื่องกู้ยืมอายุความจักปี ไปเบิ่ง ถ้าขาดอายุความฟ้องได้บ่ ฟ้องได้ครับ แต่ว่าถ้าเขาต่อสู้มา เขาสอกกลับมาว่าคดีขาดอายุความ ศาลยกฟ้องเด้ ถ้าเขาบ่ต่อสู้เรื่องอายุความ ศาลตัดสินให้ท่าน ถ้าท่านชนะในประเด็นอื่นนำ ต้องเบิ่งอายุความนำ ทางแพ่งอายุความก็มี ทางอาญาอายุความก็มี ส่วนทางอาญาเห็นบ่ คดีตากใบเห็นบ่ หนีไปจนขาดอายุความ 20 ปีอายุความสูงสุด ตอนนี้มาปรากฏโตเสยปลัดหม่องหนึ่งเห็นบ่ กลับมาเฮ็ดงานเสยเลย ตอนนี้กำลังสอบกันจักฮอดไสล่ะ <laughs> ตอนยังอยู่ในอายุความอยู่ลาวก็หนีแล้วครับ ใกล้สิขาดอายุความลาวหนีก่อน พอขาดอายุความแล้วปุ๊บลาวมาเลย มาเฮ็ดงานเสย แต่ก่อนลาวเคยอยู่กับหม่องตากใบ ลาวเคยเป็นคนขับรถ แล้วไป เขาสิฟ้องลาวนำนะครับ มีส่วนในการกระทำความผิดทางอาญา อันนี้คือทางแพ่งนะครับ เขาฟ้องร้อง ท่านบ่ชำระหนี้เขา ตามคำพิพากษาของศาล เขาออกหมายบังคับคดี เขาจะไปยึดทรัพย์ท่าน ขายทอดตลาด 10 ปีนะครับ ที่ท่านต้องหลบๆซ่อนๆ มีหยังเขาก็สิไปยึดเอา เขาฮู้ว่าท่านถืกลอตเตอรี่ เขาฮู้ว่าท่านมีเงินฝาก เขาฮู้ว่าท่านมีบ้าน มีที่ดิน มีรถ มีลา เขาก็จะนำเอาของท่านนะครับ แต่เอาของท่านได้เด้อครับ แต่ว่าของคนอื่นบ่ได้เด้ มีหลายคนว่า โอ้ย ลูกไปก่อหนี้มา ลูกไปเช่าซื้อโทรศัพท์มือถือเขามา ลูกไปซื้อบ้านเขาแล้วก็ผ่อนบ่เบิด เจ้าหนี้บางเทื่อก็ว่าหาขู่ทั่วทีปเด้ ขู่ผู้เฒ่าว่า ลูกท่านติดหนี้ นาย ก นาย ข ทะเบียนบ้านอยู่กับแม่นี่ ข้อยสิยึดทรัพย์แม่ ยึดทรัพย์เจ้า เพราะว่าเจ้าเป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ลูกเจ้าเป็นผู้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ แม่ผู้เฒ่าตกใจเลย เขาสิมายึดนายึดบ้าน ทั้งที่แม่บ่ได้ไปเซ็นกู้ บ่ได้ไปซื้อมือถือร่วม บ่ได้ไปเฮ็ดนิติกรรมหยังกับเจ้าหนี้เลย มีแต่ลูกมันเฮ็ดผู้เดียว แม่บ่ต้องรับผิดนะครับ ชื่อในทะเบียนบ้านที่มันอยู่บ้านกับแม่นั่นบ่เกี่ยวกันนะครับ มันบ่ได้แสดงความเป็นเจ้าของทรัพย์สินของลูกเลย ไปนำยึดเอาของลูกครับ ลูกมันมีโฉนดบ่ล่ะ ชื่อมันบ่ล่ะ มันมีรถบ่ล่ะ มันมีทรัพย์สินเป็นของมันบ่ล่ะ มี ไปยึดเอาของลูกครับ ของลูกหนี้ตามคำพิพากษา แม่บ่ต้องไปอนาทรร้อนใจกับลูกนะครับ อยู่ซื่อๆ แต่บางเทื่อเขาขู่มา เจ้าหนี้มันเฮ็ดหนังสือมาว่า เจ้าเป็นพ่อเป็นแม่ของนาย ก ที่ไปก่อหนี้กับบริษัท ไปเช่าซื้อรถแล้วบ่ยอมจ่ายหนี้ มันมีชื่อในทะเบียนบ้านของท่าน ท่านเป็นเจ้าบ้าน ยึดทรัพย์ของท่านนี่ล่ะ ข้อยสิฟ้องร้องท่านให้ท่านเอาเงินมาจ่ายด่วนภายใน 15 มื้อหรือเดือนหนึ่ง เห็นบ่ ผู้เฒ่าของเทื่อก็บ่ฮู้ ย้านนะครับ ขวนขวายหาเงินไปให้เขา เขาก็เมบเต็งเลย แนวบ่ฮู้กฎหมายนะครับ ผู้เฒ่าฟังเด้อครับ อย่าไปรับผิดกับลูกกับหลาน อย่าไปเซ็นรับสภาพหนี้ให้ลูก ลางเทื่อเขามาเพื่อว่านี่ลูกท่านเป็นหนี้บริษัทนั้นบริษัทนี้ นี่คำพิพากษาของศาลตัดสินแล้วนี่ คำพิพากษานี่ ลูกเจ้าจะต้องรับผิดเป็นเงิน 500,000 นี่ แต่ตอนนี้ก็หาโตมันบ่พ้อ หาโตพ้อก็สิจับมัน ทั้งที่ทางแพ่งจับบ่ได้เด้ แต่มันขู่ผู้เฒ่าย้าน เอา เซ็นรับสภาพหนี้ให้ลูกเจ้านี่ 500,000 นี่ข้อยลดให้ 100,000 เหลือ 400,000 เซ็น ผู้เฒ่าบ่ฮู้ไปเซ็นนะครับ รับสภาพหนี้ ข้าพเจ้าแม่ของนาย ก ลูกหนี้ ขอรับสภาพหนี้ 400,000 บาท จะชำระเดือนละ 50,000 หรือชำระภายในเดือนปีหน้าจังซี้ ภายเดือนมกราปีหน้าจะจ่ายให้เบิดเลย ตายเลยเด้อครับ อย่าไปเซ็นให้มันเด้ อย่าไปเพิกถอนหนังสือรับสภาพหนี้ อ้างว่าถืกข่มขู่หยังก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าไปเซ็นเสียเปรียบเลย อย่าไปเซ็นนะครับ เฮาบ่ได้ไปเซ็นสัญญา เฮาบ่ได้กู้ร่วม เฮาบ่ได้เป็นผู้ค้ำประกัน เฮาบ่ต้องรับผิดอยู่แล้ว ไผเซ็นให้มันรับไป ลูกมันเซ็นให้มันรับไป มันใหญ่แล้ว มันไปก่อหนี้ได้ก็ให้มันรับผิดไป ครับ อย่าไปเชื่อที่เขามีหนังสือมาทวงหนี้แล้วก็ขู่จะยึดบ้าน ส่งรูปคนกำลังรื้อบ้าน กำลังรื้อถอน ส่งหมายศาลมาอ้างว่าจะบังคับคดียึดทรัพย์สิน อย่าไปเชื่อนะครับ มันตั๋วเฮา อันนี้คือความรับผิดทางแพ่ง เว้าพี่น้องฟัง ส่วนความรับผิดทางอาญาล่ะ ทางอาญาส่วนมากเขาก็บังคับเอากับเนื้อโตของผู้กระทำ แต่ว่าบังคับเอากับทรัพย์สินก็มีอยู่ แต่ส่วนมากเขาเน้นทางเนื้อโตของผู้กระทำ มันก็เลยมีโทษอาญาอยู่ห้าอย่าง ก็คือโทษประหารชีวิตสูงสุดเลย ประหารชีวิตแล้วก็จำคุก กักขัง ปรับ ริบทรัพย์ เห็นบ่ โทษประหารชีวิตก็บังคับเอากับเนื้อโตแล้ว ไปฆ่าเขา ศาลตัดสินประหารชีวิตเขาก็เอาไปฆ่าคืน เห็นบ่ แต่ก่อนก็ยิงเป้า แต่สมัยก่อนๆ ดึกดำบรรพ์ก็ตัดคอ เสียนคอ บาดนี้ก็ยิงเป้า ตอนนี้ก็ฉีดยาพิษ แต่หลายประเทศโทษประหารชีวิตเขายกเลิกไปแล้ว เอากันไปฆ่าแนวนี้มันบ่เกิดประโยชน์เขาว่า ครับ มันก็คล้ายเป็นการแก้แค้นเกินไป ครับ หลายๆประเทศก็ยัง มีกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องประหารชีวิตอยู่ ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยแถวตะวันออกเห็นบ่ ลักของเขาตัดมือ ไปแอบเบิ่งเขาจกตาออกมาจังซี่เห็นบ่ เฆี่ยนตีทำลายแบบ ต่อหน้าสาธารณชนเลย นี่ก็มีบางประเทศเขายังเฮ็ดอยู่ แขวนคอยังมีเลยครับ แขวนคอ ดิ้นกระเด้วกระเด้วให้คนเห็นเลย ถุงดำคลุมหัว ขึ้นตะแลงแกง แขวนคอ โชว์กลางตลาด โชว์กลางเมืองเลย เห็นบ่ ยิงเป้าเห็นกลางแจ้งกลางเมืองเลยก็ยังมีครับ เฆี่ยนตีให้เห็นเลย คนเข็ดหลาบไง แต่บ้านเฮาบ่มีครับ โทษประหารชีวิตก็ต้องฉีดยา ฉีดยาตาย แต่ก่อนก็ยิงเป้า โทษยิงเป้าก็เลิกมาโดนแล้วครับ ฉีดยาตายครับ ประหารชีวิตจำคุก นี่แหละ ศาลตัดสินแล้วจำคุก ข้อหานั่นข้อหานี่ 3 เดือน 6 เดือน 20 ปี 3,000 ปี 10,000 ปีก็ยังมี แต่ว่ากฎหมายเขามีลิมิตอยู่ แม่นจะโทษจำคุกสูงๆ เพราะเขาเรียงกระทงเนาะ กระทำความผิดหลายกระทง เรียงๆๆๆๆกัน ฉ้อโกงหลายกระทง มีผู้เสียหายเป็นร้อยๆคน เรียงๆๆๆกัน โทษเป็นพันเป็นหมื่นปี แต่รับอีหลีกฎหมายกำหนดไว้ว่าบ่ให้เกินเท่านั้นเท่านี้อยู่แล้ว ก็ติดส่ำนั่นแหละครับ แต่ว่าถึงว่าการนับโทษมันเป็นพันปีหมื่นปีพุ้นเด้ จำคุก มันก็กักขัง กักขังก็ไคแน่ ไคกว่าโทษจำคุก เบาลงมา กักขังเอาไปกักขังหม่องใดก็ได้ที่บ่แม่นเรือนจำ เอาขังอยู่โรงพัก กักขังแทนค่าปรับนี่เอาไว้โรงพัก นะว่าครับ บ่ให้เอาไปขังเรือนจำ เอาไปขังหม่องอื่น กักขังเขาเอิ้น กักขังแทนค่าปรับ บ่มีเงินเสียค่าปรับอ่ะ ก็เลยกักขังแทน ก็ส่ำว่าชำระค่าปรับโดยการเข้าไปอยู่ในหม่องกักขัง ที่บ่แม่นเรือนจำนะครับ ที่บ่แม่นคุกใหญ่ กฎหมายวาจั่งซั้น แล้วก็ปรับ ปรับนี่เกิดขึ้นเรื่อย หมวกกันน็อกบ่ใส่ ขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด เขาให้แล่น 80 ก็แล่นซะ 120 เขากล้องเขาจับภาพได้ เขาก็ส่งใบสั่งมาให้ไปเสียค่าปรับ ที่นี่ ใบสั่งมาฮอดบ้าน ท่านบ่จ่ายค่าปรับ เวลาไปต่อทะเบียนนะครับ เขาให้ขนส่งเรียกค่าปรับให้เขาเด้ พักหนึ่งว่าเงียบไปแล้ว ขนส่งบ่สามารถดำเนินการให้ได้ เพราะว่ามีการฟ้องร้องอยู่ศาลปกครอง ตอนนี้ศาลปกครองสูงสุดยังบ่ทันมีคำวินิจฉัยบ่ครับ บ่ทันลงมา แต่ว่าตำรวจให้ขนส่งเรียกค่าปรับให้อีกเด้ มีคนไปต่อทะเบียนบางบ่กี่มื้อมานี่ครับ 3-4 มื้อมานี่ กับเงินไปจะไปต่อทะเบียน ทะเบียนรถจะขาดนี่ ปรากฏว่าขนส่งบอกมีค่าปรับเด้อครับ 500 เอ้า ค่าปรับหยัง ท่านขับรถผ่าสัญญาณไฟแดงอยู่แยกนั้นแยกนี้ มีหลักฐานเลยขึ้นหน้าจอเลย ตำรวจให้ขนส่งเรียกค่าปรับให้ครับ 500 เอ้า บ่มีเงิน ติดต่อแต่ทะเบียนก่อนนี่ บ่จักสิตรวจสภาพก็ 200 พรบ 600 กว่ารถเก๋งเนาะ แต่รถกระบะมัน 900 บ่ ต่อทะเบียนอีก ทะเบียนก็ 1,000 กว่าบาทล่ะ อ้าว จะมาปรับอีก 500 ตายแล้ว ตำรวจใช้ขนส่งเป็นเครื่องมือในการเรียกค่าปรับ ตำรวจคือบ่เก็บเองครับ บ่มีปัญญาบ่ครับ <laughs> ก็บ่ฮู้ แต่ว่าขนส่งครับ ขนส่งเป็นผู้ต่อทะเบียนเด้ ก็ใช้มาตรการว่า มึงบ่จ่ายค่าปรับกูบ่ต่อทะเบียน หรือต่ออยู่ออกใบแทนให้ ภายในระยะเวลาที่บ่ไปจ่ายค่าปรับ คือใบแทนน่ะสิ้นผล ก็แปลว่ารถบ่ได้ต่อทะเบียน ขี่ไปตำรวจก็จับอีก มันก็งูกินหางอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ ก็ฟ้องร้องกันอยู่บ่ทันจบสิ้น แต่ว่าขนส่งมาเก็บเงินให้เขาอีกแล้ว ขนส่งก็แทนที่บอกว่าตอนนี้มันยังบ่ทันสะเด็ดน้ำเนาะ ตำรวจเอาไว้ก่อน ทีนี้เอาไว้ก็สิขาดอายุความติล่ะ ค่าปรับน่ะมีอายุความเด้ครับ แป๊บเดียวท่านเด้ มันปีหนึ่งบ่ คันบ่เรียกร้องเอา บ่ฟ้องร้องเขา เอาค่าปรับนั่นก็ดำเนินคดีกับเขาบ่ได้เด้ ก็สิ้นผลไปเลย หลายๆ คนสมัยก่อนเก็บไอ้ใบสั่งไว้จนขาดอายุความ เป็นกำๆ ตำรวจก็บ่เรียกร้อง ส่งมาทางไปรษณีย์ เขาก็เอาไว้หน้ารถ เอาไปอ่อยไฟ เอาไปเฮ็ดถุงกล้วยแขก เขาบ่จ่ายครับ บ่จ่ายทะเบียนรถก็ต่อไปเรื่อย เพราะว่าเขาบ่มี MOU กับขนส่ง เดี๋ยวนี้เขาไป MOU กับขนส่งติล่ะตำรวจ ตำรวจก็เลยสบายไปเลย นั่งถ่าเอาเงินขนส่งเก็บเงินให้ เขาก็ขี้คร้านไปเถียงกับขนส่ง เพราะขนส่งก็เป็นผู้เก็บเงินต่อทะเบียนก็ต้องไปหาเงินมาจ่ายค่าปรับครับ บวกเข้าไปอีก 500 ถ้าสองใบก็ 1,100 อะเด้ครับ เห็นบ่ ต่อทะเบียนแพงเลย ดังนั้นแล้วอย่าผิดกฎหมายเด้อครับ เขาโค้กันแล้วเดี๋ยวนี้ กลับมาเรียกเก็บอีกแล้ว พักหนึ่งก็ฟ้องศาลปกครอง แต่ว่าท่านดึงดันบ่จ่ายก็ได้อยู่ครับ ให้ตำรวจมาเก็บเองเลย เขาดำเนินคดีไปเลย ตำรวจก็ต้องเอาโตท่านไปฟ้องศาล ข้อหาขับรถผ่าสัญญาณไฟแดง เพราะว่าบางเทื่อเฮาบ่ได้ขับเด้ครับ หมู่เฮาขับไป แม่นบ่ล่ะ แต่รถเฮา เวลาเขาจับเขาเบิ่งรถ เลขทะเบียนรถ เลขรถเฮา 007 สมมุติ เขาไปตรวจสอบขนส่งตำรวจกดเบิ่ง อ้าว 007 รถนายประพันธ์ ก็ออกใบสั่งมาหานายประพันธ์ นายประพันธ์บอก ผมบ่ได้ขับ หมู่มันยืมไปมื้อนั้น เห็นบ่ ก็ต้องไปเอากับหมู่ผมติล่ะ เพราะว่ามันเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายอาญาเกี่ยวกับเรื่องจราจร มาเอากับผมเป็นหยัง มาเอากับเจ้าของรถ ผมเป็นเจ้าของรถจริง แต่ผมบ่ได้ขับ แต่กฎหมายสิฮู้บ่ล่ะว่าเจ้าเป็นเจ้าของรถแล้วเจ้าบ่ได้ขับ หรือเจ้าเป็นเจ้าของรถแล้วเจ้าขับนำ เขาก็มาตามป้ายทะเบียนรถที่มันปรากฏตามกล้องมันส่องลงมา ถ่ายรูปชัดเจนเลย กล้องมันโคตรชัดเลย